สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านจะพาทุกคนมาเปลี่ยนกระถางต้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ white knight นะคะ white knight เห็นไหมคะเขาจะมีใบฮาร์ปด้วยนะนี่นี่ แม่บ้านซื้อมา แล้วใบน้องเขามีตำหนิออกมาแล้วก็มีตำหนิแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนเขาเลี้ยงไม่โตค่ะเพื่อนๆแล้วเนี่ยดูมีจุดตรงนี้ด้วย กลายเป็นเสียฟอร์มเสียอะไรไปเลย เดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะพามาย้ายกระถางน้องเขานะคะ เปลี่ยนกระถางค่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเครื่องปลูก เปลี่ยนเครื่องปลูกดูนะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กค่ะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นเอ่อดินปลูกเคตัส นี่ค่ะ ดินปลูกเคตัสที่เราซื้อได้ทั่วไปค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองดูค่ะเพื่อนๆ งัดขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ อ่ะ ดูรากดูอะไรน้องเขาหน่อย ก็มีรากมีอะไรอยู่ อืม อืม อันนี้เขาเป็นไม้ยอดนะคะเนี่ยเพื่อนๆ โอเคค่ะ ใช้อันนี้รองก้นหน่อยเพราะว่าดินปลูกเคตัสอ่ะ มันจะเป็นทรายซะส่วนใหญ่ ใส่ลงไป ดินปลูกเคตัสอ่ะ เอารากค่อยๆวาง นี่ค่ะ เห็นไหม ค่อยๆวางรากเขาลงไปนะคะ ค่อยๆวางรากเขาลงไป นี่ เห็นไหมคะ ค่อยๆวางรากเขาลงไป แล้วก็ ใช้ดินปลูกเคตัสเรา ใช้ดินปลูกเคตัสเรา เนี่ยค่ะ เอาดินปลูกเคตัสเราเนี่ยแหละวางลงใส่ลงไปให้รอบๆ แล้วใบนี้ที่น้องเขาเสียให้บ้านจะตัดออก นี่เห็นไหม ตัดออกไปเลย มันเสียไงนะ มันเสียตัดออกไปเลยค่ะเพื่อนๆตัดออกไปเลย ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะตอนนี้อะ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่ม อันนี้ก็เป็นน้ำผสม ไตรโคเดอร์มาค่ะ ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ อะไรนะ ลืม นั่นแหละ ลดลงไปให้ชุ่ม อ๋อ ไอตัวน้ำยาสูตรเร่งรากไง อันนี้ผสมไตรโคเดอร์มาแล้วก็ เอ่อ น้ำยาสูตรเร่งรากนะคะ ของแม่บ้านทำเอง ไปดูได้นะคะ เคยทำคลิปเอาไว้อยู่ ใช้ดีอยู่เหมือนกันค่ะ อ่ะ ไม่รู้ฉีดใบได้ป่ะ อ๋อ ฉีดใบได้ แต่โคเดอร์มาก็ฉีดใบได้ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปวาง เดี๋ยวเราก็ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะเพื่อนๆ แค่นี้แหละ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกๆการรับชม ทุกๆการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ